เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ตำนานพระภูมิ มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องเล่าใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ในกาลครั้งหนึ่ง ยังมีอสูรตนหนึ่ง ซึ่งปรากฏนามว่า มูลาคณี คือยักษ์เกิดพร้อมด้วยแผ่นดิน ได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระพรหม พระนารายณ์ ให้มีจักษุทั้งสองข้างเป็นเปลวไฟ ครั้นต่อมา ยักษ์มูลคณี ได้มีจิตกำเริบถือตน ว่าเป็นใหญ่กว่าเทวดาและเหนือมนุษย์ทั้งหลาย ได้เที่ยวเบียดเบียนตรีโลกทั้งสาม ให้ได้รับความเดือดร้อน ฤาษีทั้งหลาย จึงมาประชุมปรึกษาพร้อมกัน ขึ้นไปกราบทูลพระอิศวร ถึงพฤติการทุกประการ พระอิศวรผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จจากเขาไกรลาส เพื่อทำสงครามกับอสูรมูลคณี อสูรมูลคณี ก็เข้าต่อสู้ด้วยพระผู้เป็นเจ้า อสูรมูลคณี จึงลืมตาเป็นไฟ ล้อมพระผู้เป็นเจ้าไว้โดยรอบ พระผู้เป็นเจ้าจึงกระทำด้วยเทวฤทธิ์ประดิษฐานขึ้นเหยียบเหนือหลังอสูรมูลคณี แล้วจึงเปิดท่อน้ำท่อเพลิง ออกมาจากพระกรรณ ให้ตกต้องถูกศีรษะอสูรมูลคณี อสูรมูลคณีก็สิ้นฤทธิ์ ตาที่เป็นไฟนั้นก็สูญหายไป พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ก็สาปอสูรมูลคณี ให้เกิดเป็นเจ้ากรุงพาลี บางแห่งเรียกว่าเจ้ากรุงพลี เที่ยวกินกระบาลอยู่ในมนุษย์โลก ในที่จะกระทำการพิธีทั้งปวง พันกับหนึ่ง แล้วพระอิศวรผู้เป็นเจ้า ก็เสด็จไปสู่เขาไกรลาส นี้จึงเป็นปฐมเหตุ ที่จะเกิดมีพระภูมิขึ้น เมื่ออสูรมูลคณี ต้องคำสาปจากพระอิศวรผู้เป็นเจ้าแล้ว จึงได้มาครองกรุงพาลี มีมเหสีชื่อว่านางสันธาทุก ครั้นจำเนียนการนานมา จึงได้ประสูติพระราชโอรสเก้าพระองค์ด้วยกัน ครั้นพระราชโอรสเจริญพระชันษา พอที่จะปกครองตัวเองได้แล้ว เจ้ากรุงพาลี จึงให้พระราชโอรสไปครอบครองสถานที่ต่างๆดังนี้ หนึ่ง เคหสถานบ้านเรือน โรงร้านค้าต่างๆให้พระชัยมงคลไปรักษา สอง ทวารเมืองป้อมค่ายและบันได ให้พระนครราชไปรักษา สาม โรงช้างม้าโคกระบือ ให้พระเทเพนไปรักษา สี่ ยุ้งฉางข้าว ให้พระชัยศพไปรักษา ห้า โรงพิธีบ่าวสาว ให้พระคนทันไปรักษา หก ไรนาทุ่งลานข้าว ให้พระธรรมโหราไปรักษา เจ็ด วัดวาอาราม ให้พระวยทัตหรือพระเทวเถร ไปรักษา แปด เรือกสวนพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆให้พระธรรมิกราชไปรักษา เก้า ห้วยหนองคลองคู แม่น้ำลำธาร ให้พระธาตุธาราไปรักษา อันหนึ่ง ยังมีคนใช้พระภูมิอีกสามคนคือ หนึ่ง นายจันทิต สอง นายจันที สาม จ่าศพพระเชิงเรือน ครั้นต่อมาเจ้ากรุงพาลี มิได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก จึงร้อนถึงพระนารายณ์ พระองค์จึงทรงอวตารลงมาปราบยุคเข็ญในโลกมนุษย์ ให้อยู่เย็นเป็นสุข คืออวตารลงมาเป็นพราหมณ์น้อย มีชื่อปรากฏว่าวามนะ มีเสน่ห์ถูกใจแก่เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ครั้นเจ้ากรุงพลี เห็นก็มีความเสน่หา จึงตรัสถามวามนะอวตารว่า ท่านมีประสงค์สิ่งอันใด วามนะอวตาร จึงว่าเรานี้เป็นพราหมณ์มหาศาล หาที่จะบำเพ็ญพรตมิได้ เรามีความประสงค์จะขอที่ต่อท่านสักสามย่างก้าว เพื่อจะบำเพ็ญพรต เจ้ากรุงพลี ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรอง จึงอนุญาตให้ ได้หยิบพระเต้าเพื่อจะหลั่งน้ำธาราอุทิศให้ ครานั้น พระสุกระ ซึ่งเป็นอาจารย์ของเจ้ากรุงพลี แจ้งโดยญาณว่าเป็นพระนารายณ์อวตารมา จึงห้ามเจ้ากรุงพลี เจ้ากรุงพลีตรัสว่า เรานี้เป็นกษัตริย์ตรัสแล้วไม่ขอคืนคำถึงแม้ว่าเราจะลำบากอย่างไร เราก็จะอุทิศให้จงได้ เมื่อพระสุกระทูลทัดทานไม่ได้ จึงแปลงตัวให้เล็กลงไปขวางอยู่ในรูพระเต้า น้ำจึงไม่ไหลออกมา วามนะอวตาร จึงทราบด้วยญาณว่า พระสุกระ ได้ไปนอนขวางอยู่ จึงได้เด็ดหญ้าคาแทงเข้าไปในรูพระเต้า ถูกตาพระสุกระเข้า ได้รับความเจ็บปวดเป็นอันมาก ทนอยู่ต่อไปไม่ได้ จึงหนีไป น้ำอุทกธาราจึงได้หลั่งออกมา สำเร็จการอุทิศครั้งนั้น แล้ววามนะอวตาร จึงแปลงองค์เป็นพระนารายณ์สี่กร ทรงตรี จักร สังคทา เริ่มก้าวเท้า ก้าวได้เพียงสองย่างก้าว ก็หมดเขตที่พระธรณี จึงขับไล่เจ้ากรุงพลี ให้ไปอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ ครั้นเจ้ากรุงพลี ไปอยู่นอกฟ้าป่าหิมพานต์ ก็ได้รับความอดอยากเป็นอันมาก จึงกลับเข้ามาทูลขอกรุงพลีคืนต่อพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงตรัสว่า ใครจะทำการพิธีมงคลทั้งปวง คือปลูกเรือน ขึ้นบ้านใหม่ บวชนาคก็ดี ให้ทำพิธีกรรมบวงสรวงแก่เจ้ากรุงพลี เพื่อความสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เจริญผาสุกแก่ผู้นั้น เพราะเขาได้เป็นเจ้าของที่ ในตำนานมีกล่าวมา ดังนี้ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์